สวัสดีครับ ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ
ครับขอถามนิดนึงนะฮะมี2หัวข้อก็คือเรื่อง
ค่ะ
Skype หรือ Zoom อะไรก็แล้วแต่ก็ถึงจะมีอุปสรรคแต่ก็ยังได้คุยนะฮะแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องเครื่องมือ2ข้อนะครับ ถามหน่อยพอ
ค่ะ
คือคำว่าเรียนแบบจับมือทำอ่ะผ่านอย่างเงี้ยผ่านเดี๋ยวนี้คือมันโดนโควิดด้วยมัน work from home อะไรด้วยแล้วโอ๊ตก็อยู่ต่างจังหวัดด้วยครับ Skype เอยหรือว่า Zoom เอยเนี่ยจริงๆมันต่างอะไรจากเรานั่งข้างๆกันและเห็นจอไหม
ไม่ต่างเลย
ไม่ต่างเลยเนาะ
ใช่
ใช่ป่ะแบบมันกระชับแล้วก็ไม่ต้องเดินทางไม่ต้องเสียค่ารถด้วยป่ะ
ที่ อะไรอีกนะ ใช่
ใช่ไหมนัดเวลากันกี่โมงก็ได้ถามว่าถ้า
ใช่ค่ะ นัดเวลาก็มาเจอกันเลย
6 โมงเย็นนี่ปกติไม่ได้นะเพราะมันมืดแล้วกลับบ้านถูกไหมใช่ไหมแต่ก็เป็นเวลาที่แบบเสร็จงานพอดีว่างพอดีถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอเคเพราะฉะนั้น Skype
ใช่ค่ะคือกินข้าวแล้วก็มา
ไม่หรอกเพราะว่าเหมือนแต่ของคุณกาก็ใช้ซูมอยู่อะบางทีแบบมันเข้าใจอะแต่แบบเหมือนแต่ว่าครั้งแรกยังไม่เคยใช้อาจจะแบบแล้วมันจะโอเคไหมอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่มีปัญหาเราแค่เรื่องแชร์หน้าจอนี่แหละปัญหานิดนึงอ่ะ ต่อไป
แต่ว่า
ฮะ
ทำซูมดีดีโอเคดีดีเลยดีมาก
ได้ ได้โอเคต่อ แล้วเรื่องอีกเรื่องนึงคำว่าเครื่องมือที่โอ๊ตเคยพูดคุณจ๋าก็เคยดูคลิปโอ๊ตอะไอโอ๊ตก็จะพูดมีเครื่องมือนะหาของขายดีอะไรอย่างเงี้ยตอนแรกที่ยังไม่ได้เปิดเห็นแบบเห็นกับตาตัวเองอะตอนแรกตอนที่ได้ยินน่ะบอกว่ามีเครื่องมือหาของรู้สึกยังไงตอนแรก
ตอนแรกอะไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่
ตอนที่ยังไม่เห็นตอนที่ยังไม่เห็น
ใช่ตอนนี้ยังไม่เห็นแบบมันมีเครื่องมือด้วยเหรอแบบนี้ด้วยเหรออะไรเงี้ยก็แบบก็อยากรู้เหมือนกันแต่ว่า
<laughs> อ่า อ่า
ความที่แบบดูคลิปไปหลายๆคลิปใช่ไหม
ครับ
ก็เออ มันอาจจะมีก็ได้มั้งแบบลองดูอะไรเงี้ย
อ๋อนั่นคือตอนแรกนะ แล้วพอคราวที่แล้วพอเราสัมผัสกันเป็นไงผมก็ต้องอธิบายให้ก่อนว่าเวลาเห็น
ใช่
eBay สีเขียวอ่ะมันคือสินค้าที่ขายได้ถูกปะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมแต่สุดท้ายพอเห็นอย่างเงี้ยโดยที่เราไม่ต้องคิดเลยมันมีที่แบบว่าเราสามารถกดแล้วแบบเหมือนได้ไอเดียเลยเป็นไง 2-3 วันที่ผ่านมากดมันไหม
ดูทุกวันเลย
<laughs>
ได้
มีของใกล้ตัวแบบ
ไอเดียเยอะนะ ไอเดียล่ะ
เฉียดๆไหม
ใช่ได้ไอเดีย
มีไหม
มีเยอะ
เยอะเลยใช่ไหม
จดไว้
จดไว้เพียบเลยฮะตอนนี้แต่ว่า
ใช่
eBay ถ้าตัว eBay ถ้าเริ่มสมัครอ่ะมันต้อง eBay จะให้ลงก่อน10ชิ้นแล้วก็ค่อยๆขยายไปเรื่อยๆค่อยๆลงของได้มากขึ้นจากตอนแรกที่แบบว่าฉันจะขายนู้นจะขายนี้บางอย่างไอ้ที่เราคิดไว้เป็นไงหรือเปลี่ยนใจละขายอย่างอื่นก่อน
อืม
มีไหม
ก็ก็จริงๆ list ไว้ก่อนก็ได้นะหมายถึงว่าแบบอ่ะเขาให้ลง10ใช่ไหมแล้วก็ลง10ไปก่อนแล้วค่อยๆทยอยลง
อ๋อ ใช่อันนั้นก็ว่าไปสรุปอ่ะสรุป หลังจากสัมผัสเครื่องมือแล้วเป็นยังไงฮะเครื่องมือหาของขายดีที่แบบว่าเมื่อก่อนเราเคยแต่ แบบไม่เคยเห็นแบบพอได้สัมผัสได้ใช้อ่ะมันเป็นยังไงสำหรับคนที่แบบพอเริ่มได้ใช้จริงๆจะได้จบคลิปสัมภาษณ์
มันดีนะมันดีตรงที่แบบเราแบบมันมีให้หลายหมวด ความที่มันมีหลายหมวดเราสามารถคลิกเข้าไปดูได้เรื่อยๆแบบตรงไหนเป็นยังไงอะไรที่มันแบบแปลกๆอ่ะมีของสินค้าแปลกๆที่เราไม่คิดว่ามันจะมี
อืม
บนอี
หรือเมื่อบางอย่างที่เราจะทิ้งก็ขายได้ไหม
แล้วมัน ใช่นี่ก็คิดอยู่หลายอย่างอยู่ในบ้านเดี๋ยวมาถ่ายรูปถ่ายไปขาย
ใช่ใช่
เยอะ
Amazon ก็จะคล้ายๆอย่างนี้เลยเครื่องมือ
อ๋อเหมือนกันใช่ไหม
แล้วเราก็ไปวิเคราะห์ต่อว่าเราจะขายตัวไหนโอเคก็อย่างนั้นถามสำหรับคนที่เขาดูคลิปนี้แบบกำลังตัดสินใจจะเรียนหรือเพื่อสนใจเพื่อใช้เครื่องมือเนี้ยแนะนำเขายังไงดีสำหรับเครื่องมือของที่เนี่ย
เออ
สำหรับ eBay
ต้องมาลองดูนะคือถ้าบอกถ้าพูดถ้าบอกแบบนี้ก็ไม่ได้เห็น ไม่ได้เห็นกับตัวเอง
มันไม่เห็นภาพอะเหมือนเราตอนแรกอะ
ใช่ ถ้าไม่ออกใช่ต้องคือต้องมาลองเห็นแล้วเห็นจะแบบมันมีแบบนี้แหละคือมันแบบมันไม่ได้หาได้ทั่วไปอ่ะเออ
โอเคก็ขอบคุณนะครับสำหรับคลิปสัมภาษณ์คลิปนี้แค่นี้แหละสต็อป
ค่ะ